คนลู <Okay. S 1> กก็ทำความสะอาดพร้อมจกัก วันนี้ตั้งใจว่าจะหรือทำความสะอาดครัวครั้งใหญ่ค่ะก็จะเปลี่ยนผนังด้วยนะเมื่อวานไปซื้อสติกเกอร์ที่ติดผนังมาแล้วค่ะวอลเปเปอร์เนาะก็จะลองเปลี่ยนค่ะจริงๆแบบนี้ก็ชอบนะแต่อยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศห้องกลัวนะคะเปลี่ยนรืดูเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแม่เอ รีบทำกับข้าวแล้วจะลื้อครัวค่ะทำไก่ย่างนะคะตอนนี้ก็เอาตะแกรงออกมาล้างนะคะเวลาล้างต้องยกออกมาล้างทั้งเ็ตเลยค่ะเวลาใช้งานนะคะแม้จะใช้งานนิดหน่อยแต่ว่ากลิ่นก็ยังติดอยู่นะก็จะยกออกมาล้างทั้งเซตแบบนี้เลยค่ะ ลห,ลหากิจกรรมให้เด็กๆทำค่ททะทำทาโกยากิกันนะเดี๋ยวแม่จะได้มาเก็บครัวต่อค่ะ Do you want to know? Okay. Well, I feel like I'm about you, and I think I have to listen because the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright, It's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love. ตอนนี้นะคะก็ทำความสะอาดพร้อมจะติดสติกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่เอกก็ทำความสะอาดเตาแก๊สไปด้วยค่ะนี่ค่ะข้างล่างก็ถือโอกาสทำความสะอาดครั้งใหญ่ไปเลยเนาะเดี๋ยวเริ่มติดเลยค่ะ เนี่ยค่ะแม่เอซื้อมา2แผ่นนะคะแผ่นละประมาณ508เยนค่ะ2แผ่นก็ประมาณพันกว่าเยนค่ะ3า0บาทไทยประมาณนี้ละคะ่ะก็ซื้อมาเผื่อๆนะคะลายนี้อยากได้อะไรที่เรียบๆค่ะเรียบต่างสไตล์ชิวิตแล้วก็อายุนะคะนะคะสวยไหมลายนี้นะ ลองติดดูปกตินะคะแม่เอ๊จะไปซื้อที่ร้านร้อยเยนค่ะแต่รอบนี้ไปซื้อที่นิโทริเอาเพราะว่าอยากได้แบบทนๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะยาวเยอะอยู่นะว่าไปเนี่ยค่ะอันนี้เซตหนึ่งนะคะ ขนาด45คูณ100เซนติเมตรค่ะได้2แผ่นนะคะขนาดนี้นะโอเคค่ะเริ่มติดเลยค่ะต้องวัดขนาดเนอะเป็นคนที่ทำงานไม่ค่อยละเอียดแต่ว่าจะลองละเอียดดูนะะก็จะประมาณมานี้นะแย่ไปตัดก่อน นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่คือปุ่มกันกระแทกนะคะแฟนแม่เอเอามาแปะไว้ค่ะเวลาเปิดตู้จะเป็นอย่างนี้ปังอย่างนี้ใช่ไหมจะไม่ทำให้ผนังนะคะมีรอยค่ะความละเอียดอ่อนของคนญี่ปุ่นเนาะจุดนี้ก็ติดค่ะติดสองจุดค่ะเนี่ยค่ะความละเอียดของพ่อบ้านนะคะ เวลาเปิดตู้จะได้ไม่กระแทกนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะในแต่ละวันแม่เอ๋ส่วนมากจะคลุกอยู่แต่ในครัวค่ะจะใช้เวลาอยู่ในห้องครัวซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะถ้าเปรียบบ้านเหมือนร่างกายนะคะแม่เอ๋ขออนุญาตเปรียบห้องครัวเนี่ย เหมือนหัวใจของบ้านเลยค่ะเพราะว่าแม่ต้องทําอาหารให้ทุกคนในบ้านทานทุกวันค่ะร่างกายขาดอาหารไม่ได้ฉันใดบ้านก็ขาดห้องครัวไม่ได้ฉันนั้นค่ะแม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับแม่ในช่องแม่โอซาก้าค่ะ